สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ อ่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่เขาถามเข้ามาว่านะคะ อ่าหน้าตาดิฉันเหมือนอ่าเหมือนคนมีองค์เหมือนเหมือนร่างทรงอะไรประมาณนั้นนะคะ ดิฉันจะบอกว่าเรื่องพวกนี้มันคือความเชื่อส่วนตัวนะคะมันคือความศรัทธาส่วนตัว แต่ดิฉันก็ไม่ได้แนะนำให้ใครหรือว่าเพื่อนคนไหนมาทำตามนะคะเพราะว่า ใน กฎ กติกาของคำว่า Facebook เขาห้ามเอาคำเอาความเชื่อหรือเอา ศาสนาอะไรมาเกี่ยวข้องนะคะมันจะผิดกฎ นโยบายของ Facebook นะคะ เราจะทำคลิปในแนวที่สร้างสรรค์นะคะดิฉันก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ ดิฉันก็ไม่ใช่สาววัยรุ่นแล้วนะคะแล้วก็ ดิฉันก็ทำงานแล้วก็ทำมาหากินมีงานมีหน้าที่การงาน ทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นงานที่เหมาะกับตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตในสังคมแบบปกตินะคะแล้วก็การที่ดิฉันมาเปิด โหมดมืออาชีพ เพื่อจะได้แสดงตัวตนว่าตัวเองนั้นเป็นคน ที่รู้จักทำมาหากินนะคะ เราอย่าเอาคำว่า ความความเชื่อมาทำคลิปนะคะ มันคือ ความศรัทธาที่อยู่กับ เป็นส่วนบุคคลนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับการ ทำคลิปนะคะอาจจะเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นจุดเด่นของของใครของมันก็ได้นะคะแต่เรื่องพวกนี้จะไม่กระทบต่อหน้าที่การงานของเรานะคะเพราะว่า ในโปรไฟล์ของเราไม่ได้ไปชักนำให้ใคร เอ่อ เอ่องมงายอยู่ในเรื่องพวกนั้นนะคะ ขอให้เข้าใจว่าการแต่งหน้าการแต่งตัวมันเป็นสไตล์ของคน คนหนึ่งแล้วก็ เขาก็อาจจะคิดดีแล้วว่ามันไม่ได้กระทบหรือว่ามีผลกระทบต่อหน้าที่การงานนะคะ และมันก็ไม่ได้กระทบกับ กับบุคคลอื่นนะคะเพราะเรามีงานประจำของเราอยู่แล้วนะคะมิฉะนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราทำคลิปจะต้องไม่ผิดกฎนโยบายของ Facebook นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะมันจะเป็นแต่คลิปที่สร้างสรรค์ เราทำตัวเป็นปกติเหมือนคนทั่วๆไปนะคะ และเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราใช้ชีวิตในสังคมนี้ได้ และจะไม่มีผลกระทบ ต่อ บุคคลอื่นนะคะด้วยการทำคลิปในแนวที่สร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ออกมาแนวไหนสไตล์ไหนก็ตามนะคะนั่นก็คือบทบาท และผลงานในการทำคลิปนะคะไม่ใช่เราจะไป ชักนำให้ใครมาทำตามเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าหน้าตาของดิฉันไม่ได้มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าดิฉันทำงานมานานแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่หรือไม่ได้ไปชักจูงหรือชักนำให้ใครมาทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความงมงายนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิป เพราะดิฉันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบแต่งหน้าแบบนี้แนวนี้นะคะ และก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ติดตามคลิปของดิฉันอยู่ ดิฉันไม่เคยคิดที่จะหลอกลวงใคร แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะนำพาใครไปสู่วังวนของความงมงายนะคะ มันเป็นความเชื่อความศรัทธาของบุคคลของแต่ละคนนะคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของดิฉันนะคะ และก็ขอบคุณทุกคนด้วย ขอให้ทุกคนอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท แล้วก็ใช้สติให้มันเยอะๆนะคะ คนเราต้นทุนไม่เหมือนกัน คนเรามีหน้าที่การงานที่ไม่เหมือนกันนะคะ คิดยังไงก็มันก็คือเรื่องของคนคนนั้นนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ ขอให้ทุกคนทำคลิปออกมาในแนวสร้างสรรค์ ให้อยู่กับยุคปัจจุบันแล้วก็นำทางนำพาตัวเองให้ออกไปจากความงมงายและความเชื่อที่มันมองไม่เห็นนะคะ และอีกอย่างเราต้องอยู่ในสังคมนี้ได้โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปแล้วก็ที่ช่วยสนับสนุนในการดูคลิป คนเราต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และคลิปหน้าเจอกันใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย